1 2 3 4 5 กำลังสอบประวัติว่าใครได้ข้าวเยอะที่สุดนะครับ ที่บ้านแสนสุขนะครับ ก็เลย <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> หวัดลงคอนะครับ เดี๋ยวขอให้หายไวๆ นะครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางไปที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพระนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยให้ครูบาอาจารย์นะครับ โปรดญาติโยมนะครับ ออกรับบิณฑบาตในช่วงเช้าๆ ก่อนนะครับนี่ แม้จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ว่าญาติโยมนะครับ เดินทางมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สายทานศรัทธานี่สมบูรณ์บริบูรณ์นะครับนี่ เด้อ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ หนาวเฉยๆ ยังไม่พอนะครับ ยังเอาไข้หวัดมาด้วยนะครับ <laughs> สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ อายุมากขึ้นนะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ วนเวียนนะครับ แวะเวียนนะครับ มาประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมอยู่ที่นี่นะครับ เกือบ 100 ต้นๆ นะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ประมาณเกือบ 40 กว่าชีวิตนะครับ ในช่วงวันพระ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับนี่ ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นหอแก้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยนะครับ วันนี้ไม่มีคนทำหน้าที่นะครับ ทิดกำพลไม่อยู่นะครับ <laughs> ทิดกำพลไม่อยู่ก็เลยเป็นหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่แทนนะครับ ถ่ายบาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตา
จนภายนอก
เด้อ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลยนะครับนี่
รวยภายใน
ครูบาอาจารย์บางส่วนนะครับ ก็ได้รับการอาราธนาไปโปรดนะครับ ญาติโยมที่ภูดินถิ่นธรรมโน้น แล้วก็บ้านโพนแพงนะครับ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ นำพาครูบาอาจารย์ไปฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับ ทางบ้านโพนแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เด้อ นี่มีแต่ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อด้วยดีตลอดมานะครับ จะหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ ญาติโยมก็มาทำบุญใส่บาตรอย่างนี้เป็นประจำประจำนะครับนี่ ไม่รู้ใครนะครับ นี่คุ้นหน้าเหลือเกินนะครับนี่ <laughs> คุณแม่อ้อยนะครับ เด้อ มานำกันจักคนนี่ สองคนกับลูกนะครับ ลูกหัวแก้วหัวแหวนนะครับนี่ ไปทางแม่หมดเลยนะครับ <laughs> นะครับ มอบสามีนะครับ ไว้ในบวรพระพุทธศาสนาหลวงพ่อพัดนะครับนี่ เด้อนะครับ ได้อานิสงส์มากที่สุดนะครับ มอบสามี ไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับ อยู่ด้วยกันมานานนะครับ ก็เลยพิจารณาใคร่ครวญนะครับ สมควรที่จะมอบสามีนะครับ ให้ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสั่งสมอบรมบุญญาบารมีเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าทางครอบทางครัวก็สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการแล้วนะครับ แต่ว่าหลายครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็ <laughs> ขอไปก่อน ครั้งที่สองก็ขอไปก่อน ครั้งที่สามก็ขอไปก่อนนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ก็เลยมอบจริงๆ นะครับ มอบทั้งตัวนะครับนี่ เด้อ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ผู้ใดใครก็ตามจะได้อานิสงส์พิเศษนะครับ มอบสามีบวชไว้ในพระศาสนานะครับ ถ้าไม่มีสามีก็มอบภรรยาก็ได้นะครับ เด้อ
สิ่งที่ควรกระทำบำเพ็ญ นี่เป็นเพราะ
ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู